ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมอัดนะครับจาก Asia Camper จะมาสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ภายในรถนะครับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลาย เริ่มจากโต๊ะนะครับ โต๊ะกลางรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบรุ่นที่ถอดได้ เรายกขึ้นนะครับ เราถอดออกมาได้เลย เวลาเราจะใส่นะครับ ยกขึ้นเอียงๆครับ แขวนเกี่ยวกับรางให้เรียบร้อย แล้วก็ วางลง แค่นี้เองครับ ถ้าเราจะต้องการเก็บโต๊ะยกขึ้น พับตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ดึงไปด้านหน้า ดึงไปทางนี้นิดนึง แล้วกดลง แล้วก็พับ ระวางโต๊ะตัวนี้ไปไว้ด้านหลังได้เลย พอเราจะใช้ แขวน ยก แล้วดันเข้าไปข้างในครับ กดลงปึ๊บ ได้แล้ว แล้วตัวนี้ข้อดีก็คือว่าเราสามารถเลื่อนได้ครับ วางตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของโต๊ะ มาดูเรื่องของเตียงนะครับ เตียง camper เวลาเราจะนอน เรายกนี้ครับ แล้วเราก็ดึงมา แค่นี้ก็นอนได้แล้วครับ แล้วเวลาโต๊ะเราก็สามารถเลื่อนได้ ในตำแหน่งที่เราต้องการได้ เวลาเก็บ เตียง camper เราจะต้องยกตัวนี้นิดนึงครับ แล้วก็ กลับเข้าไป ก็จะเรียบร้อยสำหรับเตียง camper นะครับ ถัดมา เรื่องของโต๊ะตัวนี้ โต๊ะตัวนี้นะครับ มันจะมีโต๊ะซ้อนอยู่ ถ้าเราต้องการได้เพิ่มพื้นที่เราสามารถวางตรงนี้ได้ ก็จะได้พื้นที่วางของตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ถัดมา มาดูเรื่องของ ตำแหน่งของระบบไฟ ใต้นี้ครับจะเป็นที่ของระบบไฟทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องระบบไฟไว้ในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตู้นะครับ เวลาจะใช้งานให้กดนะครับ กดก่อนนะครับ ถ้าไม่กดมันจะไม่เปิดนะครับ ก็เปิด ใต้เบาะนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ เราจะปลั๊กไฟสำหรับเสียบข้างรถเอาไว้ใต้นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟ ตู้นี้เราจะใส่แอร์นะครับ เวลาจะใช้เปิดนั่นกดครับ ดึงออกมา จะถอดออกมาเลย เพื่อจะได้ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการไว้ได้ แอร์ เปิดเสียบไฟ 220 ข้างรถแล้วใช้ได้เลยครับ ปิด แล้วเราปิดก็ปิดไว้แค่นี้เอง แล้วเราจะต้องการเอาแอร์ออกก็เปิดได้เลยครับ เราจะมีตัวยึดแอร์ไว้นะครับยึดด้านหลัง ทีนี้มาดูโต๊ะข้างรถครับ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ นะครับ กด แล้วก็กดลง จะใช้ยกขึ้นเฉยๆครับ แล้วมันจะล็อกเอง เวลาจะเก็บกดปุ่ม ลง แค่นี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับ การใช้งาน camper ภายในแตงโมครับ